แก๊งสาวๆ ไหว้พระเหมือนเดิมเลย สเต็ปแรกคือเข้าห้องน้ำก่อน เสร็จแล้วก็ไปไหว้พระ มาทำบุญน้ำไฟกันนะ วัดนี้นะครับ ก็น่าจะมีอายุหลายร้อยปีแล้วนะ นี่ภายในอุโมงค์นะครับทุกคน ข้างๆเรามีค้างคาวตามสไตล์อุโมงค์
เขามีทางเข้าสามทางไง
ครับ
แต่รองเท้าเราอยู่เลนนู้น
ใช่
รองเท้าเราอยู่เลนนู้น คนมีสามช่อง เมื่อกี้เราเข้าช่องกลาง
ใช่ครับ เราออกมาแล้วนะทุกคน